มีพิเศษมีพิเศษให้มาใครให้จุ๊บมามา นี่ แม่ทองดำ จุ๊บนี่จุ๊บ จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย แม่บอกนี่สุดสวยจุ๊บ สุดสวยนี่เก่งนะจุ๊บ จุ๊บหน่อย จุ๊บ จุ๊บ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 โอ้ยอยากอยากกินมือค่อยดิ แม่ให้จุ๊บเฉยๆกินมือค่อยเฉยเลย ก่อนจะออกข้างนอกเราต้องเช็คก่อน เช็คตา ตาเท่ากันไหมจมูกเท่ากันไหมคิ้วโก่งเขียนคิ้วไหมปากแดงไหม <laughs> สวัสดีค่ะมาอีกแล้วสาวน้อยตากลม <laughs> สาวน้อยตากลมผมมามาอีกแล้ว วันนี้ก็สิพาไป พาไปเบิ่งตั้งแต่ผักผลไม้หลายกะย่านเปิดย่านเบียร์ <laughs> อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะอย่าเพิ่งเบื่อสาวน้อยตากลมเด้อ วันนี้จะพาไปเบิ่งสัตว์เลี้ยงน่ารัก <laughs> สัตว์เลี้ยงน่ารักที่อยู่ในบ่อ สิพาไปเบิ่งปลาคาร์ฟ ไปเบิ่งความน่ารักวันนี้จะวันนี้จะเป็นพระสังพระสังเรียกปลา วันนี้จะพาไปเบิ่งไปดูความน่ารัก บ่มีบ่แม่นมีแต่ปลาโลมาได้น่ารักปลาคาร์ฟก็น่ารักคือกัน เฮาสามารถสื่อสารเขาได้ เฮาสามารถบอกเฮาสามารถ หลายๆสามารถ <laughs> วันนี้จะพาไปดูความน่ารักของปลาคาร์ฟปลาที่สุภาพที่สุดในโลกก็คือปลาคาร์ฟนี่แหละ บ่อปลาหน้าบ้านนี่แหละจะไปเบิ่งว่าปลาคาร์ฟจะให้ความร่วมมือบ่แม่ปลาบูจะบอกน้องๆว่าอย่างไรจะให้ความร่วมมือกับยายไพไหม วันนี้ไปดูกันพาไปเบิ่งความน่ารักน่ารักของปลาคาร์ฟไปชมกันค่ะ วันนี้จะมาเป็นพระสัง พระสังเรียกปลา มาดู มา วันนี้ แม่ปลาบูเล่นตัวดีนะมา ใครให้จุ๊บมีรางวัลให้มามาใครให้จุ๊บมีรางวัลให้อ่ะจุ๊บหน่อยเลยจุ๊บหน่อยอุ้ยยุยยุยยุย อุ้ยยุยยุย ยุย จุ๊บใหญ่เลยแม่ปลาบูขี้โกง แม่ปลาบูไม่ให้ความร่วมมือเลยอ่ะ ไม่ให้ความร่วมมือเลยนะ นี่ มานี่ค่ะสุดสวย มา มาจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยโอ้ย มาใครให้จุ๊บอีก มีพิเศษมีพิเศษให้มาใครให้จุ๊บมามา นี่ แม่ทองดำ แม่ทองดำให้หนึ่งจุ๊บ มาใครให้จุ๊บอีก ให้จุ๊บอีกให้จุ๊บอีก ให้จุ๊บอีก ให้จุ๊บอีก ไม่ให้ความร่วมมือเลยนะ มาแม่ทองขาวมา มาใกล้มา เร็ว แม่ปลาบูขี้โกงอ่ะ ขี้โกงขี้โกง น้ำเย็นมาก <laughs> น้ำเย็นมาก น้ำเย็นมากขอบอกจุ๊บหน่อยแล้วจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยค่ะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ คนละจุ๊บสองจุ๊บ จุ๊บ แม่ปลาบูนี่แหละขี้โกงแม่แม่ปลาบูไม่ให้ความร่วมมือเลยนะ ไม่ให้ความร่วมมือเลย มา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 ขออีกจุ๊บเดียว ขออีกจุ๊บเดียว จุ๊บ นี่ จุ๊บ จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย แม่ปลาบูนี่ขี้โกง แม่ปลาบูขี้โกงแค่เจ้าเนี่ยฮะ นี่สุดสวย จุ๊บ สุดสวยนี่เก่งนะจุ๊บ จุ๊บหน่อย จุ๊บ จุ๊บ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  จุ๊บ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 โอ้ยอย่าอย่ากินมือค่อยดิ แม่ให้จุ๊บเฉยๆกินมือค่อยเฉยเลย ทำไม เอ้า ตื่นกันเฉยเลย มามาให้จุ๊บอีกครั้งสุดท้าย ไปแล้วนะทีเนี้ยไปแล้ว ไปแล้วนะ มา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  มามา นี่คนเก่ง คนนี้เก่ง คนนี้เก่ง อันนี้เก่ง นี่เก่ง จุ๊บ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  ไปแล้วค่อยหนาว <laughs> เย็นมือ หมดเวลา วันนี้จะมาเป็นพระสัง พระสังเรียกปลา มาดู มาอ่ะจุ๊บหน่อยนี่ จุ๊บหน่อยอุ้ยยุยยุยยุย อุ้ยยุยยุยยุย จุ๊บใหญ่เลย แม่ปลาบูขี้โกง แม่ปลาบูไม่ให้ความร่วมมือเลยอะ ไม่ให้ความร่วมมือเลยนะ นี่ มานี่ค่ะสุดสวย มา มา จุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อย โอ้ย อืมสุดสวยนี่เก่งนะจุ๊บ จุ๊บหน่อย จุ๊บ จุ๊บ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  จุ๊บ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 โอ้ยอย่าอย่ากินมือค่อยดิ แม่ให้จุ๊บเฉยๆกิน